สวัสดีครับวันนี้เราจะมาชั่งน้ำหนักของปูนะครับ
สวัสดีครับ
เพื่อใช้ในการหาค่าเฉลี่ยและจำนวนของปูทั้งหมดที่เราสามารถเพาะได้นะครับ โดยเราจะใช้ลูกปูในระยะ Young Crab นะครับ
ในส่วนของการชั่งนะครับ เราใช้ลูกปูสามตัวนะครับ โดยเราจะชั่งทีละตัวนะครับ น้ำหนักของลูกปูตัวแรกนะครับ ออกมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง ครับ ลูกปูตัวที่สองนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด นะครับ ลูกปูตัวที่สามนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม นะครับ
ครับ เมื่อเราได้ตัวเลขทั้งหมดแล้วเราก็จะนำไปคำนวณหาค่าเฉลี่ย และเราก็จะได้จำนวนของลูกปูทั้งหมดที่เรามีนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ